ความเดิมตอนที่แล้วพวกเราได้เจอกับสัตว์ประหลาดจมูกยักษ์และพวกมันเนี่ยพยายามที่จะดูดเราเข้าไปในรูจมูกนั่นแต่พวกเราก็หาทางที่จะหนีโดยเข้าประตูวาร์ปต่างมิติ แต่ว่ามันกลับตาลปัตรไปเพราะไอ้เจ้าจมูกยักษ์นั่นมันตามพวกเราออกมา และพวกเราก็เลยมาที่โลกแห่งนี้
เออเมื่อไหร่จะได้สักทีอะ
เออ
อะไรกันเนี่ยพวกเรายังไม่หลุดพ้นออกจากรูจมูกยักษ์นั่นอีกเหรอ
ใช่
โอ้
แล้วเอาไงดีอ่ะดูเหมือนว่าโลกนี้มันจะตามไป
เฮ้ย
ระวังระวัง
โอ้โห
เฮ้ย ยัง
มันก็ยังอยู่นี่
ใช่และแถมตอนนี้รูจมูกมันใหญ่กว่าเดิมพลังดูดนี่บอกเลยว่าสิบแรงม้า
โอ้โฮ แทบจะดูดเออ
ว้าว เฮ้ยไม่ว่าเราจะเดินไปที่ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันรู้สึกว่าฉันเห็นอะไรบางอย่างตรงนั้น
ไอ้นั่น เฮ้ย นั่นเพื่อนเขา เฮ้ย เฮ้ย ๆ
ว้าย
โอ้ย
โอ้โห
นี่มันนี่มันตีน
ไม่ได้มีแค่รูจมูกแต่กลิ่นเท้าเล็บขบก็มาโอ้โห
โอ๊ย
โอ้โฮ
ยิ่งเข้าใกล้ยิ่งเห็น
โอ้โฮ
นี่ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเท้าขนาดใหญ่มีลูกตาอยู่บนเอออยู่บนเท้าด้านบนแล้วก็มีหมวกด้วย
เขาบอกว่า
แล้ว
เพื่อนบอกเลยว่า
นี่ถ้าเกิดว่าพวกเรายังหนีไม่พ้นเนี่ยต่อไปก็คงจะมีลำตัวแขนขาไม่ก็หัวแน่ๆเลย
โอ้โฮ
ว้าย
แต่เขาบอกเขาบอกว่าห้ามดมนะ คือเข้าไปใกล้มันไม่ได้ เรา เรา เราเสียเลือด
นายไม่รู้นายเห็นเอฟเฟกต์เหม็นฉุยที่มันลอยลอยอยู่ป่ะ
จริงเหรอมันมีด้วยเหรอ
มันมีมันมี
มีมี ดูดี ๆ ดิ มันจะมีเขียว
เออมันมีด้วยนะมันมีแบบเขียวๆอยู่ตรงบริเวณ
ๆ
โอ้โห
นิ้วชี้แสดงว่าตรงนั้นอาจจะเป็นเล็บขบก็ได้ เอาล่ะพวกเรา
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรานะคะมาหาทางเอาชีวิตรอดกับเจ้าเท้ายักษ์จมูกยักษ์ในโลกที่แสนเหม็นที่นี่ดีกว่ามาดูสิว่าพวกเราจะสามารถเก็บความเหม็นได้ครบสิบสี่อันแล้วหากุญแจออกจากที่นี่ได้ไหมพร้อมแล้วไปเลยกันเลย
โอ้โฮ มันดันทางนี้
เย
ไปไงอะ
เลย
้
พวกเรามาทางนี้ดีกว่ามา
เฮ้ย แต่ตรง ตรงกลาง map เมื่อกี้มันมีไอ้ที่เก็บขี้มูกนะ เฮ้ย
ใช่อะสิ แต่
จริงเหรอ
มันไปนู่นไปนู่นแล้ว
มันไปไม่ได้
มันไปนู่นแล้ว
อ๋อตอนนี้
โอ๊ย
มัน
พวกเราควรไป
เหม็น
ไวมากนะ
ที่อื่นก่อน
โอ้โห
เฮ้ยตอนนี้ขี้มูกขี้มูกหนึ่งอัน
โอ๊ย
ไปยังไงนี่
ได้แล้วจุ๊บแจงมา เก็บขี้มูกเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เราเข้ามาในหลุมหลบภัยจุ๊บแจงนายได้ไหม
อ๋อ
ได้แล้วๆ
ไอ
อืม จมูกตัน
โอเค
อืมมันมา
นายอยู่ทางไหนแต่
นี่นี่
มันมา
ที่รู้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เก็บหรือยังเก็บหรือยังเรามาซ่อนตรงนี้เร็วเร็วเร็ว
แล้ว
ว้า จูกันตะโกเจ้าเหยา
โอ้ไม่ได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 ้
อ๋อเหม็นเหม็นเหม็น อ๋อเหม็น
ว้าย
โอ้ย
โอ้
โอ้
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โฮ
เท้าอุดรู
เฮ้ย จะบอกว่ากลางห้องอาหารเมื่อกี้มันมีกุญแจ
แม่เราออกไปอะ
มีกุญแจส้ม
ไปไปไปงั้นพี่กิตนำไปเลย
กลางห้องอาหารมีกุญแจส้มเร็ว
อุ้ยอุ้ยโคตรเหม็นโคตรเหม็น
ๆรีบมารีบมาเร็ว
ว้ายโคตรเหม็นเลย
อ้า
กลิ่นโคตรเหม็น พอเราเก็บกุญแจส้มเก็บเรียบร้อยแล้ว
ตายเลย
ผมผมลากผมลากมันมาให้แล้ว
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ช่วยด้วย
ดูเหมือนว่าทุกที่จะมีที่ให้เราพักผ่อนได้ดมอากาศบริสุทธิ์นะ ใช่แต่ว่าเท้านั่นน่ะมันตามเราไปตลอดเลย
เฮ้ยนี่ ๆ เฮ้ย ไอ้ถังไอ้ถังเขียว
เออ
ถังเขียว
ไม่นายลากไปหน่อยสิ
เฮ้ยใช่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 
นายลากไปหน่อยสิ ฉันไม่ไหวอะ ฉันเหม็น
เฮ้ยเก็บถังเขียวพี่แก
ว้า
พี่แกโอ้ย
อุ้ย
ตอน
เกือบ
นายอยู่ไหนกันน่ะ
นี้เท้าอยู่กับพวกเราจุ๊บแจง ฉันอยู่ตรงทางขวาสุดของห้องอาหารน่ะมันจะมีถังเขียวอยู่เป็นถังขี้มูกเอ้ยจุ๊บแจงอยู่นี่ฉันอยู่นี่
ฉันหลงไปไหนไม่รู้
ไหนไหนไหน
เข้ามาด้านในประตูส้มเอ้ยประตู ประตูหลุมหลบโอเคโอเค
ไปไหนวะ
ไม่เห็นเลย
ทุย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  เท้าเหม็น
อุ้ยจมูกอยู่ฝั่งนี้เท้าอยู่ฝั่งนู้น
ตอนนี้ เท้าเหม็นตาแดงอยู่ตรงนี้และฉันเห็นประตูส้มอยู่ข้างๆเราจะทำไงให้เราไป
ไปเลยไหม
ต้องเลยป่ะ
ได้อะ ถ้าพร้อมแล้วทุกคน
แหวนเลยครับไปแล้ว
ไป
อ้าว
จมูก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 
โอ้ย
โอ้
จมูกจมูก
จ้าจมูกเลย
โหแล้ว
โอ้โห
โอ
โอ้ย้
ย
มีใครโดนมีใครโดนมีใครโดน
ไม่มีไม่มี
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนพวกเรายังรอด
โอเคไปเลยไป
ฉัน
ไป
เลยไปเลยไปเลย
ถามหน่อยดิ
กู
พวกนายมีขี้มูกกี่ปุก
สอง
ฉันมีอยู่สอง
สาม
สาม
ปุกอ่ะเอ้ยแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
มีสาม อุ๊ยอะไรเนี่ย
นี่คือภายใต้ของตาปลาเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยระวัง
อ่ะฮะ
เอาเอา
เฮ้ยเอา
เฮ้ยนี่มันเกมเอาไอ้นี่นี่
โอ้สควิดเกม
โห
สควิดเกม
โอ้ตายแล้ว
เราต้องเดาให้ถูกว่าอันไหนคือทางที่ถูกต้องฉันว่าซ้ายพี่กิต
ยากเกิน
เฮ้ย
โอเค
แล้วก็ตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเพื่อนก่อน
แล้วดูสิ หลังจากที่พวกเราเข้ามาในรูของตาปลา
โอ้ย พวกนาย
ทุกคนรู้ไหมว่าด้านล่างนั่นคืออะไร
นะ
ถ้าตกอ่ะ
ลาวา
เริ่มใหม่หมดเลยนะ
ฮะ
ใช่
ถามจริง
เริ่มใหม่หมดเลยเริ่มใหม่หมดเลย
ด้านล่างเนี่ยคือเลือดที่แบบมันออกมาจากตาปลาเวลาเราเอ่อเป็นเล็บขบด้วยอ่ะ
ฉันได้ค้อนเพื่อน
ได้ค้อนเหรอโอเค
จุ๊บ มันมาแล้ว อะจะอะจะโอ้เรียบร้อย เฮ้ย
โอเคมากันได้ไหม
ฉันว่าค้อนนี้ต้องเอาไว้พวกแบบว่าแงะไม้หรือไม่ก็แงะห้องที่มันแข็งๆแน่ๆเลย
ต่อเล็บขบ เงี้ย เป็นแง่เล็บขบ
อืม ฉันทุบมัน
คือ
แงะเล็บขบพี่กิตอะดิ
เลยได้ไหม
คือจะบอกว่าเราเราไม่ได้สำรวจอะไรเลยเพราะว่าเล็บขบกับไอ้จมูกมันตามอย่างเดียวเลย
เล็บมาเลยได้ไหม
ใช่เราต้องค่อยๆสำรวจทีละนิดปะ วิ
โอ
อุ้ยโอ้กลับมา
เรากลับมาที่
้
safe zone
safe zone อีกครั้ง
ฉันว่านะเราไปเก็บไอ้นี่ก่อนไหม
ทุกคนมองเห็นนั่นไหมตรงกลางเนี่ยมันมีก้อนขี้มูกก้อนใหญ่อยู่
ฉันเก็บ
ฉัน
ไปเก็บเลย
แล้ว
ว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดของพวกเรา
เมื่อกี้หน้าห้องก่อนที่จะมาถึงห้องส้มนายเก็บหรือยังอะ
ไป โอ
ว้ายพี่กิ้ดาโอ้
ย
โอ้โหแล้วมาคู่กันเลย
โหย ไม่ว่าจะมาที่ไหนนี่อืมฉันบอกเลยว่าไอ้เท้าเนี่ยเร็วกว่า
อุ้ย
แป้ง
เท้านรกกับจมูกมรณะ
แสดงว่า พวกเขาอะ รักกัน
ใช่เขาเป็นแฟนกันพี่โมรอมัน
เพราะว่า คนหนึงปล่อยกลิ่นคนหนึงสูดดมสุดยอดไปเลย
รออยู่รออยู่ ไปเก็บเลยไปเก็บเลยไปเก็บเลย
เราไปเก็บกันเถอะ
เดี๋ยวมันไปแล้วนะมันไปแล้วนะ
เก็บแล้วเก็บแล้วจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า
มันไปแล้วนะ
คุณไปเก็บเลยพวกคุณไปเก็บเลย
โอ้ยฉันเหม็นมาก
พี่ไม้พี่ไม้ระวังมันมันมา
ฆ่าไม่ได้ฆ่าไม่ได้
เฮ้ยทำไมทำไม
ฉันจะตายฉันจะตาย
ตามกันโอ้โห เมื่อกี้เกือบจะโดนแยงสีเขียงเขาแล้วสิ เท้ามันจะเข้ามาในรูหลุมหลบภัยของฉันน่ะ แต่พวกเรายังรอดมา
โอ้โห
โอ้โห
ได้
มันแย่
จะบอกว่ากลิ่นน่ะมันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนจมูกฉันเริ่มรับไม่ไหวแล้วอ่ะ
มันเริ่มเน่าเหรอ
ใช่
มันบอกเลยว่าเริ่มเริ่มจมูกชาแล้ว
อย่าออกไปอย่าออกไป
บอกว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นทางที่ฉันเข้าไปเมื่อกี้มันมีทางคีย์การ์ดอยู่นะแถวๆนี้แหละ งั้นเรากระโดดลงไปไหม
อืม โดดลงเลยเหรอ
โอเค
อุ้ยโอ้โหมันเอาขี้มูกแบะขึ้นมา
โอ้
เราเราต้องโดดลงไปแล้วเราเข้าซ้ายเห็นป่ะมันจะมีหลุมหลบ
ด้วย
เออ
ภัยอยู่
โอเคไปโย
โดดแล้ว
โอเค
วู้ฮู้
อู
ฮึบ้โอ้
ฮ่าฮ่าไม่มีใครทำอะไรพวกเราได้หรอกพวก
ออกไปเลย
รอด
เราเก่งเก่งมากเฮ้ยพี่กิต
ว้ายตายเลยโอ้อะไรวะเนี่ย
โอ้ยมันมาอีกแล้วโอ้โห
ข้างหลังเป็นเท้าข้างหลังเป็นจมูกข้างหน้าเป็นเท้า
โอ้โห
มันพุ่งแรงอะไรขนาดเนี้ย
แล้วนายนายยังจะเก็บอีกเหรอ
<laughs>
โอ้สุดยอดจริง
เก็บทันไหม
เก็บทันด
ตายเลยค่ะ
ิ
โอ้
นี่ฉันได้
เก็บ
เก่งอ่ะ
มาห้าอันแล้วนะเพื่อนโอ้โห
ไม่ทัน
ได้มาเป็นกระปุกแถมยังได้ของแถมด้วยตอนนี้พี่กิตอะลอดจมูกให้บอกพวกเราอยู่พวกเราควรที่จะออกไปจากเท้าเหม็น
เอาใหม่ดิ
อ่า
นี่เพราะฉันรู้สึกว่าตัวฉันเริ่มเหมือนขยะเปียก
ใช่
ไปพวกเรา
คนเล็บขบโอ้ย
โอ้โห
โอ๊ยเท้าใส่ตูด
โอ้โห
เฮ้ยจมูกวิ่งไปแล้วจมูกวิ่งไปแล้วจมูก
ไม่ไหวแล้ ว
โอ
วิ่งไปแล้ว
้
ทุกคนพี่กิตบอกว่าจมูกหลุดจากพี่กิตแล้วนะตอนนี้พวกเราต้องหาทาง
แต่เราเหม็นเหม็นจะ
โอ้ไม่ได้
ไป
ตายแล้วเหม็นจะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ๊ย
เข้าเข้า
ตายแล้ว
แจงไม่ไหวแล้วแจงไม่ไหวแล้ว
เล็บตัวอยู่ข้างหน้าโอ๊ยเอาตาย
โอ้โฮ ตายเหมือนกัน
ฉันบอกแล้ว
ทำไมไม่ลงรู
ฉันไม่ปล่อยให้เพื่อนนายออกมาแล้วฉันจะไปดักมัน
ออกตามผมมาเมื่อกี้
อ้อย
เท้าเหม็นมาแล้วพี่ไม้
เหม็นเหม็นมาก
เมื่อกี้เท้าเหม็นบอกว่าจะไปจัดการนายโอ้โห
ดีนะจมูกฉันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ถ้าฉันครอบทั้งหัว
คือปะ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 พี่กิตบอกว่า
ทีวี
เฮ้ย
เจอแนวทางใหม่แล้วฝั่งนู้นเหรอพี่กิตแล้วนี่อะไรเนี่ยนี่ดูดรอเลยเหรอ
ใช่ เขามาดูดรอเลย
เข้ามาสิจ๊ะร้อนไหมจ๊ะข้างในนี้อบอุ่นแล้วก็เย็นเยือกในแนวทางเดียวกัน
มา มา วิ่งในทางเดียวกันหนึ่งสองสาม come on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 
ไป โอ้
อา
come on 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 come on
โหพี่กิตมันใกล้มากเลยนะเข้านี่ก่อนไหมเข้านี่ก่อนไหม
เขานี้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  เขานี้ก่อนเขานี้หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนก็ได้ มันจะไปหรือเปล่า
เอาจริงๆ
พักหายใจ <chuckles>
คือจุดที่มันจะให้เราแอบมันมีน้อยมากเลยและไอ้พวกนี้มันไม่ยอมหนีไปไหนถ้าเกิดว่าเราไม่ออกไปอะ
เออ
อ่า
ใช่
ผมจะออกไหม
ดูจากดูจากเอ่อรูปการแล้วไปนะหนึ่งสองสาม
ออกเลยออกแล้วซ้าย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 
มันไม่ยอมหรอก
ซ้าย โอ้ยมีขี้มูกเต็มพื้นไปหมดเลย
ซ้ายซ้ายซ้าย
สายเพิ่มอีก
โอ๊ย เท้าเข้ามาแล้ว
โอ้
มันใกล้เข้ามา
ย
โอ้ยพี่กิตเท้าเข้ามาแล้วถ้าเราไม่หลบเราจะเหม็น
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ตรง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 
ตาย
โอ้โห
เออ
โอย
อื้นิ้วนิ้วแบบอุดรูตันเลยตอนเนี้ยไม่เหลืออะไรแล้ว
<sighs>
โอ้โหไปทางนี้
เอา ไปดมก่อนจะเลียก็ได้นะ
เรา ขอโทษนะ
ฉันไม่เลียหรอกเฟย
เราเราหลุดจากที่นี่ไปเราจะเป็นมะเร็งปอดไหม
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ฉันว่าเราต้องเอาเอ่อเอาปอดหายไปเลยอะตัดปอดทิ้ง
ระวัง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 
นี่แน่
เฮ้ย
โอ้ดูจมูกดิ
โอ้ไม้ไม้
โอ้โห
โอ้โฮ แล้วจมูกมันอยู่ตรงนี้
พวกแกจะเอาไม้ไปทำอะไร
ไม่บอก
เอามายัดรูจมูกนายนี่แหละ
งั้นเราต้องไปห้องส้วม
ออกไปบ่ได้ดอกเฮ้ยพวกนายไม้นี้เอาไว้ต่อสะพานอื้อหือ ขี้มูกเต็มหน้าฉันเลยต่อสะพานตรงห้องน้ำไง
ใช่
โอเค
งั้น
เราต้องมีผู้เสี่ยงชีวิต
ใช่
พวกเราจะรออะไรกันเล่า
เราจะไปยังไง เราจะไปยังไง
พี่ล่อให้ พี่ล่อให้
พี่กิตไม่นะพี่กิต เอานั่นแล้ว
อ่ะ
อ่า
มันไม่ตามพี่กิตเลยดู
อ้าวแล้วจมูกไม่ตามเหรอ
เอออ่ะเดี๋ยวผมลองนะ
เอ้าทำไมอ่ะ
เราเราลองถอย
เฮ้ย
มันตามพี่โม
เฮ้ยเฮ้ยมันตามพี่โม่กลิ่นพี่โมแรง
เฮ้ย
มัน
กว่าพวก
เฮ้ย
ชอบ
เราไป
มันชอบมันชอบกินชาโม่เหรอ
กลิ่นพี่โมคืออลังการกว่าตามมาทุกคนตามมา วู้
ไปไปคุณจำทางได้ไหมคุณจำทางนั้นได้ไหม
เฮ้ยมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เอาละโอเคเอากำกำมาทีเดียว
อ้าวสวัสดี
นี่ไงตรงเนี้ยแหละขี้มูกอะที่ฉันยังไม่ได้เก็บอะ
ข้างหน้าขวามือมีขี้มูกพวกเราต้องพวกเราต้องรอคอยขี้มูกอันนั้น
อันไหนอันไหน
ฉันว่าขี้มูกอันนั้นน่าจะเหนียวพอใช้ได้เลยล่ะ ฉันจะเก็บมันแล้วเอาไปฝากแม่ของเอ่อพี่โม
ทำไม
อะไรอ่ะ
เหมือนคิด
เดี๋ยว
อะไรก่อน
ไม่ออก
ทางนั้นทางนั้นทางนั้นตายทางนั้นตาย
<laughs> อ่าอ่า
โอ้ย
ฉันฝากแม่จุ๊บแจงด้วยได้แม่พี่กิตแล้วก็แม่พี่ไม้ด้วยอะ
เอาทุกคนเลยนะ
ไม่เอา
อุ้ยฝั่งนี้เป็น
ให้คำ
ฝากเป็นห่อหมก
เอ่อ
อ่า
ส้นเท้าส่วน
กันนะ
ทุกคน
ฝั่งนู้นเป็นขนจมูกนายเลือกเลย
เราเราเจอแซนด์วิช
แล้วเราควรทำไงอะ
งั้นเราคนที่อ่าเราว่าเท้ายังพอรอด
ใช่
เช้ายังพอได้ใช่ไหม
ไป
โอ้
ไป
ย
ฮึบ
โอ้โห
โอ้จุดนี้เป็นจุดที่
โอ๊ยโคตรเหม็น
ไปต่อ
เราสามารถไปต่อได้แต่ตรงนี้มันเป็นทางตันนะพี่กิต
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทางนี้วัดจะฮบ
ใช่เหรอ
เฮ้ยตรงนี้มี
เอาเอา
ขี้มูก
เฮ้ยทางนี้ทางตันทางนี้ทางตัน
ขี้มูก
เอ
ตัน
ฮะ
า
เฮ้ยแต่นี่คือเท้านี่คือเท้าเรายังพอไปได้โอ้ยเท้า
อ้ว
อ้
พี่
โอ้โหมีคนโดนดูดไปสองเออสาม
า
เละ
ไม่นะ
เละ
โอ้ย
เท่ากับว่าตอนนี้พวกนายยังจำทางที่ยังไปห้องน้ำได้อยู่หรือเปล่า
ได้
ทางที่ไปห้องน้ำพี่โม่นายถือแผ่นไม้มาแล้วไปห้องน้ำของฉันมาเร็ว
ฉันหลงทางอ่ะเพื่อนนายอยู่ไหนกัน
โอเค
จุ๊บแจงอยู่ฝั่งไหนเราบอกพวกเรามาเราอยู่
safe zone
safe zone
ฉันอยู่ ฉันเก็บขี้มูกก่อน
ฉันอยู่ ฉันอยู่ประตูเหลือง
ฉันคิดว่าอีกไม่นาน
โอ้นี่ไงเจอห้องน้ำแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พี่โม่ตรงนี้
ฉันตายฉันตาย
อย่าตายจุ๊บแจงอดทนไว้พี่โม่ไหนลากใครมาอู้จมูก ดูดมัน
หนีก่อนเลย
ดูดมันจากชั้นสองบลือไปจัดการเพื่อนฉันซะไม่ต้องมาจัดการฉันหรอก
เพื่อนฉันอยู่ห้องประตูสีส้มอ่ะ
ออกอ๋อ
โอเคห้องประตูสีส้มอยู่ใกล้มาก
ออกมาทางห้องน้ำทางทางซ้าย
ใช่จุ๊บแจงต้องเดินออกมาถ้าหันหน้าเข้าประตูสีส้มจุ๊บแจงเดินออกมาทางขวา
เดี๋ยวไป แจงเห็นไหม
เดินตรงมาเรื่อยๆแล้วนายจะเจอกับห้องน้ำมาเร็ว
แจงมานี่เร็ว
มาแล้วมาแล้วพี่เอาจมูกมาให้ด้วย
มุดนี่ก่อนมุดนี่ก่อน ตรงนี้มีมุดตรงนี้มีมุด
แดงมาเร็ว
ทะลุมา
ชิปแล้วโอ้โห
ทะลุเลยทะลุเลยแล้ววิ่งงี้วิ่ง
พอพวกเราขึ้นมาแล้วพวกเราจะเจอกับกุญแจสีม่วง เอาล่ะเมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วเราจะได้กุญแจม่วงมาแล้วไงต่อทุกคน
เราต้องไปหาห้องม่วง
ห้องม่วงอยู่ไหนอ่ะ
หา
ห้องม่วงมาห้องม่วง
แล้วเราจะไปยังไงอะพี่โมห้องม่วงอยู่ที่ไหน
นายนายจากตรงที่เก็บอะนายลงมาแล้วนายออกซ้าย
โอเคออกซ้ายทุกคนตามพี่โมมา
โอ้
ฉันฉันฉันไปไม่ได้อ่ะเพื่อน
โอ้โหแล้วประเด็นคือออกซ้ายมาเราเจอห้องรหัสอะโอ้ย
นั่นคุณนั่นคุณไปขวาไม่ใช่ซ้ายนั่นน่ะ
นั่นใช่นายไปขวา
เออ ใช่พวก
ซ้ายพี่โมหรือซ้ายฉันล่ะถ้าซ้ายฉันมันก็ไปทางนั้นนะดิ
เอาแสดงว่าหันคนละด้านไง
โอเคโอเคโอเคพี่ไม้แนะนำมา
<laughs>
<laughs>
เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจมูก
ต้องกลับไปตรงนั้นก่อน
ไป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  เราต้องตามหาเอ่อประตูห้องสีม่วง
เราโดด
นายเจอ
พี่ไม้
มาทางนี้ทางซ้ายอยู่นี่
จมูก
จมูกอุดรูอยู่
ซอนทีนซอนทีนในจมูกอ่ะ
โอ้
โอ้โห
โอ้ <laughs> โอ้โหอะไรวะนะ
สองตัว สองตัวมันไม่ให้เราได้ผุดได้เกิดเลย
เราเรา เรา เราออกฝั่งนี้ได้ไหม
น่าจะได้นะ
โอ้โห
ว้าวไม่ได้ไม่ได้
มันอ้อมมาล่ะ โอเคเรารีบไปเลย
ฉันว่าพวกเราน่าจะรีบไปแบบว่าเต็ม
เออ
โอ้ย
steam พี่โม อ๋อฉันดูละ
ให้มันตามมันตามไปมันตามไป
ทางประตูของพี่โมอยู่ตรงนั้นอ๋อเจอแล้วนี่ไงนี่ไงพี่ไม้เรามาตรงนี้ได้ โอ้ยประตูห้องม่วงอยู่ใกล้เรามากเลยตอนนี้เราต้องรอให้เจ้าจมูกนั่นเนี่ยมันไปสูดดมจุ๊บแจงกับพี่กิจก่อนแล้วพวกเราค่อยไป
หา
พี่อยู่กับชาโม่พี่อยู่กับชาโม่
มันกำลัง มันรอเราอยู่เลยหาคนล่อครับ
ตะกี้อยู่กับผม
โอ้โห ไม่มีทางฉันต้องการดมพวกแกสองคนไมกี้และสล็อต
ไม่
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ฉันไม่ให้แกดมหรอก
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ถือกุญแจไว้ให้พร้อมนะพี่ไม้ไป
อุ้ย
ไป
ไปบ้าเลยวาย
อุ๊ยอุ๊ยไปไหนล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวรอที่พี่ไม้ไปฉันไปแล้
ฉันล่อให้เลยแล้วกัน
ว
ไปเลยเลี้ยวขวาไป
อ้า
เข้ามาแล้ว yes เฮ้ย ในนี้มีกุญแจคีย์การ์ด นี่ไงที่ฉันบอกว่ามันมีห้องคีย์การ์ดอะไรสักอย่างนึงอะ
เปิด พี่การ์ดฉันจำได้พอออกมาจาก safe zone ทางด้านขวา
ใช่แล้วมันจะเป็นทางตันถ้าเกิดว่าเราไม่มีอันนี้เราจะตายทันทีเลย
ใช่แต่เรามีนี่จะแดนคีย์การ์ด
ใช่โอ้ยแต่พอฉันเดินเข้าประตูมันบอกให้ฉันซื้อ lockpick
เราหมี ขี้ขาด
ฮึบแล้วตอนนี้เพื่อนเราเป็นไงบ้าง
เราไม่มีเพราะเราตาย
พี่ไม้ตายอีกแล้วเหรอ
ใช่ก็ฉันล่อให้นายฉันก็ตายเลย
โหเพื่อนที่แสนดี
<laughs> ฉันไปก่อน
ฉันไม่เคยคิดเลยว่าพี่ไม้จะเป็นคนที่ดีขนาด
หลบไป
โอ้
นี้เอ้ย
หลบไปหลบไป
โอ้
พี่กิตนายได้คีย์การ์ดมาหรือยังนายได้คีย์การ์ดมาหรือยัง
มีรูมีรูมีรู
ได้มันแล้วแต่ไม่รู้หาคีย์การ์ดอยู่ไม่รู้ทางไหน
โอเคโอเคตอนนี้เราต้องพยายามล่อให้พี่ไม้นะเพราะว่าเอ่อ
เออฉันอยู่ที่ใด
ทีนทีนดำๆกับจมูกรูยักษ์อันนี้คือมันแบบว่าตามติดชีวิตเรามาก
จมูกอยู่กับผม
เหมือนกับว่าเขาพยายามถ่ายทำชีวิตเราอะ
คือตัวหนึ่งอ่ะมันอยากให้เราดมอีกตัวหนึ่งมันก็อยากจะดมเราแล้วทำไมเขาไม่
เออเขาไม่
ต่อย
ดมด้วย
ทำดมด้วยกันน่ะเออจอยๆด้วยกัน
กัน เออ
ฉันอยู่ประตูเหลืองมาทำไมวะนี่เอาไปทางไหนนี้
ทำไม
ผมอยู่ตรงคีย์การ์ดแล้วอ่ะผมวิ่งมาวิ่งหนีมันจะมุดเข้าคีย์การ์ดเลย
ตรงไหนอ่ะ
งั้นเราไป safe zone กันต้องรีบไป safe zone
เราต้องให้พี่ไม้มาตรงนี้ก่อน เราต้องพยายามอยู่เป็นจุดหลักให้พี่ไม้ก่อน ทุกคนได้มาแล้วใช่ไหมคีย์การ์ดเนี่ย
ได้แล้วครับ
ได้แล้วเนี่ย
แย่
นี่ไง
โอเคห้องคีย์การ์ดก่อนหน้านั้นน่ะฉันน่ะเคยเจออยู่มันเป็นห้องโอ้ย
อุ้ย
พวกนายโดนฮัตชิวใส่กันบ้างไหม
พี่
โดน
พี่ลองดูข้างหน้าประตูดิ
โดนสิ
ทำไมอ่ะ อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
เขาอยู่ครบ
จ่อแบบนี้เลยเหรอ ออกมาดิเดี๋ยวก็เจอ
ออกขวาจะรอดไหม
ก็มาดิ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ขวาได้
ครับ
เอาอย่างนี้ทุกคนเรามาประชุมกันล้อมโต๊ะ
โอเค
ไป safe zone ก่อนไหม
นายคิดว่าพวกเราอ่ะมันจะต้องมีคนเสียสละ ซึ่ง
ได้ดิ
หนึ่งในนั้นมันก็คงจะต้องเป็น
จัดไป
คุณจุ๊บแจงจริงๆเลยที่
ขอบคุณมากจุ๊บแจง
ทำเพื่อทุกคน
ไปแล้ว จุ๊บแจงยา
เอ้ย
โอ้แล้วประเด็นคือมันไม่ตามเอ้ยมันตามมันตามมันตาม
โอ้ ตามเอาตาม
ออกมา
ตอนนี้แหละพวกเรา
ทุกเจ๊เอา
แล้ว
ลุ
โอ้ย
โอ
ย้
ยเหม็น
เราไปตรงไหนเราไปตรงไหนก่อน
โอ้ไปหาที่หลบก่อนหาที่หลบก่อนหาที่หลบก่อน
เออเขารู้ก่อนเขารู้ก่อน
ประเด็นคือกลิ่นเท้ามันเหม็นมากเหลือเกินจุ๊บแจงรอดไหมเนี่ย
ปึ๊บ
โอ้
ไม่รู้กำลังวิ่งอยู่
มามานี่มานี่ไปเลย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 
ไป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 จมูกมาอยู่กับจุ๊บแจงตลอดแสดงว่าตอนนี้จุ๊บแจงอาจจะโดนขนจมูกพัวพัน
ขวาขวาขวา
โอ้ยจมูกพ่อพันเลยเหรอ
พันเข้าไป
ซ้าย
ใช่ ไม่รู้แล้วว่าไง
ทุกคน ฉันอยู่ห้องคีย์การ์ดโดยบังเอิญ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา save ก่อนมา save มา save มา
เดี๋ยวเราเราจะตายเราจะ
save ก่อนมา save ก่อน
คีย์การ์ดน่าจะเป็นทางขวาตรงนั้นแน่แล้วพี่โมโดนเท้าเหยียบ
ตาย จะตา ยโอ้
เหม็นเหม็น
โอ้เมื่อกี้ไม่มีหลอดเลย
กลิ่นแรง
โอ้เอาชาโม่โดนด้วยชาม
โอ้โหแล้วนั่นนั่นโอ้ยพี่โมชักพี่โมชักกระตุก
ชาโม่
เอ้า
เฮ้ยเมื่อกี้ชาโม่หายไปไหนอะเฮ้ยชาโม่
เฮ้ย พี่โมโดนพี่โมชักกระตุกเสร็จปุ๊บเลยจมูกดูดเข้าไปอีกรอบนึง
เออ คืองี้ผมเกิดใหม่ตายทันที
ก็พี่โมอ
เอา
<laughs>
ยู่ใกล้จมูกมากเกินไปอะ
ตอนนี้อยู่ไหน
มันไม่เห็นไงว่าเราอยู่ตรงไหนอะ
พวกเราจะต้องล่อไอ้เจ้าพวกนั้นเนี่ยมาฝั่งนี้ก่อนเพราะว่าดูจากทรงแล้วคีย์การ์ดมันอยู่ใกล้ๆฝั่งนู้นใช่ไหมล่ะ
มันอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
โอเคโอเคโอเค
อยู่หลังอยู่หลังจมูกอยู่หลังจมูก
คน
จะล่อมันมาดิไอ้จมูก
ผม ผมเกิดใหม่
มาดิแล้วก่อนที่จะเป็นตาย
เกิดมาเป็นลูกโอชิ
ไม่ผมเกิดใหม่แล้วผมอยู่บนหลังคา
เอา
ถามจริง
จริงโอ้โหแล้วอยู่บนหลังคาก็ยังโดนไอ้กลิ่นเท้านี่
<laughs> โดนกินเท้าตายมันมาแล้วโอ้
โอ้โห
ฉันดักทางนี้แล้วจมูกไปดักทางนู้นใช่มันรู้การเคลื่อนไหวของเราพี่กิตไป
ไม่ไม่
ไปพี่กิตไป
มาทางนี้ทางนี้วิ่งแล้วไม่
ไป
โอเค
สน
แล้ว วิ่งทุกคนอย่าหยุด
วู
ประตูเหลืองประตูเหลืองป้ระตูเหลืองอย่าหยุดนะอย่าหยุดโอ้โหเท้า
ประตูเหลืองอยู่ตรงรูปประตูเหลืองอยู่ตรงรูปภาพจำได้
ไม่แล้วประเด็นคือมันไล่เรามาเราต้องหาที่หายใจก่อนเรา
กำลังจะขาดใจตาย
โอ๊ย
ต้องหา
ข้างหน้า
ไม่ไหวแล้วฉันจะตายฉันจะตาย
เฮ้ยที่หายใจที่หายใจตรงนี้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 หุย
เอ้า
โอ้
โอ้โหพี่เก่ง
โหโอ้
ตายหมด
ตายคารู
โห
สุดยอด
เกือบเกือบไปแล้ว
ตื้อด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 ื
โอเค
เอา
้อ
เกิดมา
เอาเกิดตรงนี้เลย
เกิดตรงนี้เลย
ดีนะนายเกิดตรงนี้แล้วจุ๊บแจงไปเกิดตรงไหนไอ้จุ๊บแจงก็เกิดตรงนี้เหมือนกัน
เฮ้ย
<chuckles>
โอเค
ต้องหาละตรงที่ปีนป้ายรูปเหลืองอ่ะนี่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 
เอ้ ยตรงไหน
อีกทางหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนฉันขอฉันขอหายใจก่อนโอเคแล้วประเด็น
พี่กิ
โอ้โห
ต
คือฉันกำลังไล่ตามกลิ่นที่เหม็นเน่าอยู่
จะตายนะ จะตายแล้วเนี่ยโอ้
โอ
โอ้โห้
โอ้ยโอ้ยกุญแจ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 
โอ้ ที่ดับไฟที่ฉันเคย
โอ้
เย
บอกไง
โห
้ท้ายแล้ว
เออ
สุดท้ายแล้วทุกคน
ว่าไง
เหลือแค่ดับไฟไม่รู้ว่าดับไฟตรงไหน
ไปดับไฟแล้วไฟอยู่ไหนอะ
เฮ้ยทาง
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เมื่อกี้เราวิ่งหนีจมูกแล้วเจอทางนี้อ่ะเพื่อนตามมาได้ป่ะ
ถามผู้รู้ เฮ้ย
ไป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 
มันใช่หรือเปล่าแต่ทางนี้ไม่เป็นทางคีย์การ์ดไม่ใช่เหรอพี่กิต
นี่วิ่งทางนี้วิ่งตรงวิ่งตรง
ว้ายเท้ามาจมูกมาด้วย
ต้องหลบกันไหมต้องหลบ
วิ่ง
โอ้
กันไหม
ตรง
ยดูด
ไอ้ลุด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 
วิ่งตรง
ฉันจะดูดพวกแกให้เหมือนเศษเสี้ยวขี้มูกเล็กๆของฉันละพ่นใส่เพื่อน
ตรงกันนะ
ฉันวิ่งอยู่
เฮ้ย
วิ่งตรง
นายไปแค่ขี้มูกแล้วก็ไปกับแพงต่อเถอะ
ตรง
ตรงเดียวเลยเหรอ
ทำไมสล็อตวิ่ง
ยาว
เฮ้ยมันตามมามันตาม
ไวจังอ่ะ
ว้าวตรงยาวเลย
มาเฮ้ยนี่ไงไฟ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 
พ่นพ่น
เย้พ้นเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ย หยุดก่อน เอาไม้ปิดลงไป ไม่ เดี๋ยวก่อน พวกเราอยู่ข้างในครับคุณตำรวจ เกือบไปแล้วเชียว ไอ้พวกเด็กพวกนี้ เอาล่ะพวกนายยกมือขึ้น ทำไม พวกนายถูกจับกุมแล้ว ฮ่าฮ่า ไม่นะ
อ้าวจับกุมข้อหาอะไรอ่ะ
พวกเราพวกเราเป็นผู้รอดชีวิตนะ ที่นี่มันมีพวกสัตว์ประหลาดมากเกินไปข้างนอกนี่ และเราไม่สามารถเชื่อใจใครได้อีกต่อไป
มันคิดว่าเราเป็นปีศาจอ้า
โอ้ สารรอดมาได้
โอ้โหสารรอดตำรวจ
แล้วทำไมต้องรวมร่างกันอ่ะ
ตอนนี้เนี่ยไอ้พวกจมูกใช้ไม้พวกนั้นมันกั้นมันได้เหรอ มีคนอุตส่าห์เอาไฟเนี่ยไปไว้ตรงนั้นเพื่อที่ไม่ให้พวกมันออกมา
ใช่
คราวนี้ไฟถูกดับเพราะพวกเรา และแถมไอ้เจ้าจมูกกับเท้านั่นอาจจะออกมาทำลายล้างโลกก็ได้
ต่อไปต้องมีมือแล้วล่ะต่อไปต้องมีมือแล้วมันต้องมีมือทำอะไรเป็นอะไรมี
เออ แล้วก็ต้องมีหัวแล้วก็ต้องมีแขน
โอ้ แล้วก็ต้องมีปากอาจจะมีปากแบบว่าลิ้นเลียก็ได้นะ
มีหูมีหู
อาจจะมีไส้ไส้ติ่ง
ว้า
โห
โอ้โห
และนี่ก็ยังคงไม่จบนะคะยังมีต่ออีกภาคสามแหละทุกคน
ฉันคิดว่านะเกมนี้คงไม่จบง่ายๆอ่ะต่อไปก็คงจะต้องมีฟันมีปากมีอะไรอวัยวะเพิ่ม
โอ้โห โอ้โห
มีเหงือก
ขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะเออ
ใช
ประเด็นประเด็นคือภาคแรกอะเราตุยเราจ่ายสามสิบ
่ ครับผม
อ่า
ภาคนี้เราตุยเราจ่ายสี่สิบเก้า
ภาคสามเจ็ดสิบเก้า
ครับผม
สามน่าจะ
<laughs> เป็นร้อย
ภาคสี่สามร้อย
โอ้โห
คือเป็นเกมแบบโอ้ยเปลืองเงินของแท้เลยแต่ว่าก็สนุกดีนะถ้าพวกเราเล่นกับเพื่อนๆอ่ะระทึกขวัญดีเหมือนกันเอาละค่ะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับครั้งนี้แต่ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ไป
บ๊ายบาย
ครั้งหน้าพวกนายเจอแน่อาจจะมีมือเท้าแล้วก็อาจจะมีตับไตไส้พุงมาแล้วนั่นอะไรเนี่ยโอ้โหนี่ไงมันดมกันแล้วมันดมกันแล้ว
ว้า โอ้มันดมโอ้เขาอยากให้ดมเขาดมกัน
อ๋อมันดมมัน
สู
แล้วดมกันแล้ว
ดมมันดมสูดเลย
้ สู้จริงๆแล้วนายก็เหม็นดีเหมือนกันนะเท้าเพื่อนยาก
โอ้ย
ใช่ฉันเหม็นแต่ว่าจมูกนายดูดแรงเกินไปโอ้ยตาปลาหลุดโอ้ย